สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาพาเบิ่ง backdrop อีสานบ้านเฮานะคะสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่มี plan จะแต่งงานนะคะ อยากเฮ็ด backdrop เอาเองค่ะพี่น้อง นี่เลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆค่ะ มีจอมีหยังเราก็เอามาเฮ็ดนะคะ ตัวหนังสือก็ตัดเองค่ะ ตกแต่งด้วยผ้าขาวม้าและดอกไม้ปลอม ดอกไม้สดนะคะ ใส่กองเฟียงบ้านเฮานี่แหละค่ะ แล้วก็หญ้าปลอมนะคะ ส่วนพวกโต๊ะเก้าอี้เราก็จับผ้าเอาค่ะ เอาผ้าขาวม้านี่ล่ะจับนะคะ ของชำร่วยก็เป็นไอ้ผ้าขนหนูน้อยนะคะ พันเป็นคัพเค้กแล้วก็ใส่ packaging ที่เป็นแพ็กเกจขนมนะคะ ก็เป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นจัดดอกไม้นะคะ อันนี้ภายในบ้านนะคะ backdrop ภายในบ้าน ตัวหนังสือเราทยอยตัดไว้ได้ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็เอามาประกอบกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปถ่ายต่างๆนะคะเราก็ใส่ไม้ไผ่เป็นกรอบแล้วก็เอาดอกไม้ปลอมมาตกแต่งนะคะ แล้วก็เราใส่คลิปนะคะ เป็นตัวหนีบนะคะ ที่เป็นลายน่ารักน่ารักมาหนีบนะคะ รูปน้อยๆเราตัวนี้จะเป็น backdrop ภายในบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นซุ้มเข้าทางเข้าบ้าน อันนี้จะเป็นเวทีนะคะ ใส่จอแล้วก็ใส่เน้นจักสานแล้วก็เป็นดอกไม้กระดาษที่เราเฮ็ดไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นพานนะคะ พานก็ทยอยเฮ็ดเองค่ะ เจ้าสาวเฮ็ดเองก็ใส่เป็นใบตองนะคะ มันจะเป็นผ้าค่ะ สีใบตองสังเคราะห์เราเอามาจัดพับเป็นใบสีแล้วก็เฮ็ด อันนี้เป็นการ์ดงานแต่งนะคะ ซึ่งก็ออกแบบกันเองนะคะ มื้อนี้มาแชร์เพื่อเป็นไอเดียดีๆให้บ่าวสาวที่มี plan จะแต่งงานจ้า